Jugggaduey ภูมิใจเสนอ Into the Dead สอง มุ่งสู่ความตาย ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Jugggaduey ก็ขอสวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ กับ part แรกนะฮะ อ่ะ มาถึงก็เข้าฉากเลยเหรอ อ่ะ มีรถสิบล้อครับ รถบรรทุก เฮ้ยเมื่อกี้ยืนบังอะไรเนี่ย เหมือนว่าตอนนี้เรากำลังขับรถอยู่นะครับ
How far away are you?
เธออยู่ไกลแค่ไหน
There was another broadcast.
มีข้อความกระจายเสียงบอกว่า ซอมบี้แพร่ไปไว
It's spreading faster than they thought.
กว่าที่พวกเขาคิดไว้
You should be here.
เธอคนอยู่ที่นั่น
I heard it.
ได้ยิน แล้ว
Just sit tight, sis. I'm coming back as fast as I can.
แค่อย่าไป ไหนฉันกำลังกลับไปให้เร็วที่สุด เฮ้ย
Mother... Oh, shit!
ไอ้บ้าเอ้ย แย่แล้วอะไรกันเนี่ย อ้อ อื้อหือรถคว่ำครับ เฮ้ย อ้อถ่ายมุงเพียบเลย โอ้โห เออ โอ้โห มาช่วยกูหน่อยก็ได้ เออ
Oh, Maggie. Maggie, Maggie.
มากกี้ มากกี้ ได้ยินชื่อแล้วหน้าไปเหยาะไข่
Please be
Oh!
เออ เฮ้ย ไหนบอกมาช่วย แย่แล้วอะไรเนี่ย
<laughs>
วิ่งดิครับ
Helen! Oh, the truck's wrecked.
รถบรรทุกพังแล้ว แต่ฉันโอเคเดี๋ยวฉันจะ
I'm okay.
ติดต่อไปนะ
I'll get to you.
มา ปืนพร้อม ใจพร้อม เราทำได้ แตะเพื่อยิง อ่ะโอเค อันนี้หลบนะ ยิง อย่ามาขวาง ใครขวางกูยิง บอกเลย ข้างหน้ามีอะไร วิ่งผ่าน โอเค หีบกระสุน อ่ะ ได้กระสุนเพิ่ม เฮ้ย รถ
Jesus.
อ๋อ ไอ้คันเมื่อกี้แน่เลยอะที่มันเฉียดเราไปเมื่อกี้ อ่ะฮะ reload ไม่ได้เหรอ หรือว่าจะ reload เอง โอ้โห แทนที่จะ reload ไม่ได้ เซ็งเลย เออ ไป เร็วๆ ใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียว นี่ เออ นี่ไง ยิงเข้าให้ ยิงใส่แตกนะบอกให้
Are you there?
เธออยู่ไหนอ่ะ
Are you okay?
โอเคหรือเปล่า เธออยู่ไหน
Where are you?
<sighs> I'm okay.
ฉันโอเค กำลัง วิ่งไปอยู่
<sighs> Jesus.
ให้ตายสิ
What?
อะไร
They're everywhere.
มีพวกมันอยู่ทุกที่เลยอ่ะ คราวนี้ มีเยอะมาก
There's so many this time.
Where? We're coming to get you.
ที่ไหนเหรอ เรากำลังจะไป
No.
ช่วยเธอ
Take Maggie to Dad's.
ไม่ต้อง พาแม็กกี้ไปอยู่กับพ่อหาอะไรกั้นหน้าต่างอย่างที่เราซ้อมกันไว้
Barricade the windows like we practiced. Holly, I'll get to you.
เฮเลน เดี๋ยวฉันติดต่อไป
Too far out.
เธอออกไปไกลเกินไป
Yeah, I told you so.
ใช่ ใช่ฉันบอกเธอ แล้วเข้าใจแล้วนะ
I get it.
เดี๋ยวติดต่อไป อย่าดื้อ โอเค อ่ะ แล้วก็จบไปด่านแรกครับผม แล้วเรามาเปิดกล่องครับ ได้ลูกซองจอมโหด คือทีแรกเนี่ย ผมว่าจะเอา Metal Slug มาลงนะ Metal Slug Mobile แต่ว่ากะจะให้มันจบเนื้อเรื่องก่อนนะครับผม ก็เลยยังไม่ได้เอาลงนะครับผม แต่ถ้าใครสนใจที่จะเล่นกับผม Jugggaduey นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้น ไอ ดี ไว้ให้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด่านที่สองกันเลยครับ ถนนสู่ความย่อยยับ เฮเลนที่อยู่ที่บ้านพ่อจะปลอดภัยกว่า จงเดินไป มีสมาธิ และถ้าเจ้าสิ่งนั้นเข้ามาใกล้แล้วก็กำจัดมันซะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อ ไป อ่ะฮะ พกได้สองกระบอกแล้ว พร้อมแล้วมา สลับปืนลูกซอง โอเค ยิงเข้าให้ เก็บของ อ่ะ ลูกซองแฝด อืม โอเค แมงมาอีกแล้ว ยิง แถวๆนี้มันน่าจะไม่ค่อยมีพวกซอมบี้เท่าไหร่นะฮะ ยังไม่ค่อยน่าตื่นเต้น อืม อย่าเข้ามาก็โผล่โผล่มาเพียบเลยว่ะ โห ใจเย็นพี่ใจเย็น เก็บ เออ เออ โอเค อุ้ยตรงนู้นแม่งมีเป็นขโยงเลย ดีนะไม่ได้เข้าไปอ่ะ อืม ยิง ยิง เฮ้ย reload เร็ว อ้า ชิบหายโดนจับ ไอ้แทง เออ เชี่ย โอ้เสียไปเลยอันนึง คือถ้าเราใช้มีดเนี่ย มีดก็จะเสียไปนะครับ
James.
เจม
James, are you there?
เจมอยู่หรือเปล่า คุณปู่ ไงหลานรักเข้าไปข้างในกันเถอะ โอเค ไหม
I just pulled into Dad's.
เราเพิ่งเข้ามาที่บ้าน พ่อตอนนี้
We'll be here for now.
เราอยู่ที่นี่ก่อน แต่คงอยู่ได้ไม่นานหรอกนะ
Don't be long.
That's great.
เยี่ยมเลย เฮ้ย
Hey,
เรียกแม็กกี้มาคุยหน่อยได้ไหม
Maggie on?
Daddy!
พ่อคะ
Hey, Pumpkin.
ไงลูกรักฟัง พ่อนะ
Look, uh, I've just, uh,
พ่อแค่มีปัญหาเรื่องรถบรรทุกนิด หน่อยก็เลยจะ
had a little trouble with the truck, so, uh,
ไปถึงช้านิดนึงนะ
I'm gonna be a little late. You
ลูก ช่วยดูแล
look after Aunt for me, okay?
อาให้พ่อหน่อยนะโอเคไหม อีก เดี๋ยวพ่อจะไปถึงที่นั่นแล้ว
I'll be there soon. I love you, sweetie.
พ่อรักหนูนะ ลูกรัก
I love you too, Daddy.
หนูก็รักพ่อค่ะ อ่าฮะ เรียบร้อยครับผม โอ้ยังโล่งใจที่ครอบครัวไม่เป็นอะไรนะฮะ มารอดชีวิต ดาวไม่สนใจแหละ บอกเลย เอาแค่เอาผ่านก็พอ มีเวลาเล่นจำกัดนะครับ เกมแนวนี้ส่วนใหญ่จะต้องฟาร์มของก่อนนะฮะ อาจจะต้องใช้เวลาในการเล่นนานพอสมควรนะครับ แต่ว่าผมไม่สน อ่ะฮะเฮ้ย จะได้ปืนกลแล้วเว้ย โอเคมีอะไรอีก อัปเดตปืน ห้าสิบบาทโอเคเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ด่านสามเลยครับ ฟาร์มที่อดัมวิน ฟาร์มของครอบครัวแห่งหนึ่งซึ่งบัดนี้ตกเป็นของฝูงซอมบี้ไร้ความรู้สึก ฟางก้อนกลมอาจเป็นจุดบอดที่อันตรายได้ จริงหรือเปล่าไม่รู้ ถ้ารู้แล้วถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ เดี๋ยวทำใจก่อนเตรียมรับมือกับด่านที่สามไปกันเลย เหมือนเดิมครับอาวุธมีอยู่แค่นี้ ฮะ อ๋อมีของเสริมนะฮะยิงได้เร็วขึ้นอ่ะไม่ใส่ครับเก็บไว้ ลุยกันต่อที่ด่านสาม หืม ทำไมไม่เห็นมีสักตัวเลยอ่ะ เฮ้ยยังไงเจอแล้ว เออจัดการก่อน เก็บลูกกระสุน สองสามตัวอืม แม่งโดนอยู่ตัวเดียว ยิงยิงยิง ยิงเรียงตัวครับรีโหลด โหอีกาบินว่อนเลย อืมอืม ไอพวกศพเดินได้เฮ้ยกระสุนหมดเออเกือบซวย ชิบหายลืมดูกระสุน เฮ้ยอะไรอะ โอ้ เอฟ สิบหก บินผ่าน อู้ตูมตามเลยตรงนู้น
What the hell?
แสดงว่าตรงนู้นต้องเกิดอะไรขึ้นนะครับไอที่ระเบิดเมื่อกี้ เรารีบตามไปดูเออ reload เผื่อไว้ เหตุฉุกเฉินเอ้ยเอ้ยแม่งไม่โดนชิบหายเสียดายลูก เกมนี้ลูกกระสุนจำกัดนะฮะ ดูแลให้ดีไอ้ยา เอ้ย reload เออ เกือบซวย ยิง อ่ะ มีบ้านคนครับ บ้านใครไม่รู้ เฮ้ย
Oh.
ว่าไง
Hey, boy.
ไอ้ตูบเฮ้เจ้าหนู
Come here. Come here. Here, boy.
มานี่สิมาเลยมา สิ
Here, boy. Come here.
มานี่สิมาสิไม่เป็นไรมามามานี่
Hey, it's okay. It's okay.
น่ารักมากเจ้าตูบ
There you go.
นั่นแหละนั่นแหละเก่งมากไอ้หนู
<laughs>
เจ้ามาจากไหนกันนะเจ้าตัวจ้อย
What are we gonna call you?
แล้วจะเรียกเจ้าว่าอะไรดีล่ะ เอ่อดุกดิกแล้วกัน โอเค เจ้าดุกดิกอ่า ดีมาก
Helen,
เฮเลนสถานการณ์เป็นไงบ้าง
how are you holding up?
We're getting there.
ใกล้เสร็จแล้วล่ะ มันไม่ใช่ ป้อมที่แข็งแกร่งอะไรหรอกแต่ก็
It's no fortress, but it'll have to do.
พอใช้งานได้ แม็กกี้นะสิ สติแตกไปแล้ว
Maggie's freaking out, though.
Give her a Molly.
เอาหมีเท็ดดี้วอลลี่ให้เธอ
Or Teddy.
แล้วกอดเธอไว้ สักพัก
And just hold her for a while.
แล้วจะดีขึ้น
Okay, I'll try.
โอเค ฉันจะลองดูขอบใจนะ
Thanks, I'm just...
ฉันแค่ ฉันแค่ไม่ถนัดเรื่อง พวกนี้อ่ะ
I'm no good at this stuff.
Hey,
เฮ้ เธอทำได้ยอดมาก
you're doing great,
แต่ช่วยอดทนนิดนึงนะ
really. Just hold on.
เดี๋ยวจะรีบตามไป ฮะ เรียบร้อยครับผม ได้เพื่อนคู่ใจมาหนึ่งตัวครับผม น้องดุกดิกของเรานะฮะ สี่ขา อ่ะ ด่านต่อไปครับ กับด่านที่สี่ครับผม กับบทที่หนึ่งสู่ความสิ้นหวังยิ่งขึ้นนี้ บอกว่าเป็นป่าลองเอเคอร์ สถานที่สงบแสนสวยที่ซ่อนอันตรายไว้เบื้องหลังไม้ทุกต้น เปิดตาให้กว้าง กระสุนทุกนัดก็สำคัญเหมือนกัน โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในป่าลองเอเคอร์แล้วนะครับ ปืนก็มีแค่สองกระบอกเหมือนเดิมนะฮะ แต่เรามีเพิ่มเข้ามาคือเจ้าดุกดิกของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกับเจ้าดุกดิกกันเลยฮะ อ่ะ วิ่งนำไปเลยไอ้หนู เยี่ยมมาก เฮ้ยอาฮาสุดยอด ยิง อ่ะ เก็บของข้างหน้า เฮ้ย ฮอว่ะฮอ เฮ้ยเฮียฮอโดนโจมตี เฮ้ย รอด้วย เฮ้ย เฮ้ย รีบไปไหนแล้ว เอาเอาไปแล้ว โอ้โห เซ็งเลย ฮะ โอเค ไปได้ก็ไป นี่ เยอะแยะกันเหลือเกินในพวกนี้ กระสุนกระสุน อืม อยู่ไกลนี่อันตราย มันจะเฝ้าๆแถวกระสุนนะฮะ เราต้องเตรียมปืนให้พร้อม ข้างหน้า โอ้โห เพียบเลย เฮ้ย อุ้ย หลบก่อน อย่าลืมดิ ลูกซองเรามีเข้าสองนัด เฮ้ย อีเหี้ย อดได้เรื่อยเลย ชิบหายเซ็ง ไม่เป็นไร โอ้โห เยอะ เยอะ อ้าวริวเร็ว เฮ้ย โอ้โห เก็บไม่ทันเลยอะกระสุนอยู่ทางนู้น โอ้โห เซ็งเลย เหลือสามนัดครับ อุ้ย ฮอตกเหรอ อ๋อ สมควรมึงไม่รับกูเอง รถก็จอดอยู่เยอะแยะนะ มันเอารถไปไม่ได้เหรอวะ อย่าบอกนะว่าพังหมดอะไม่ใช่มั้ง เออ สองนัด ยิงเพื่อหวังผล น่าจะหมดแล้วฮะ อ่ะเรียบร้อย
You weren't kidding.
เธอไม่ได้ล้อเล่นคราวนี้
There's so many this time.
พวกมันเยอะเหลือเกิน พวกมันต้องมาจาก เมืองแน่ๆ
Must have come from the city.
แล้วแม็กกี้เป็นไงบ้างอะ
Oh, you know,
โอ้อย่างที่รู้ก็กลัวน่ะ
terrified.
จะโทษเธอก็ไม่ได้โอ้เดี๋ยวก่อนนะ
I, I gotta go, Dad's bleeding.
ฉันฉันต้องไปแล้วล่ะพ่อเลือดออก
What? What happened? Is he bit?
อะไรนะเกิดอะไรขึ้นเขาโดนกัดเหรอเฮเลนเฮเลนพ่อโดน
Helen! Helen is,
กัดเหรอบ้าเอ้ย
is Dad bit? Oh, shit!
เฮ้ย ท่าทางจะโดนกัดเข้าแล้วครับน่าจะเกิดเรื่องกันแล้วตอนนี้ ผ่านด่านไปที่เรียบร้อยครับ เราไม่เน้นดาวเน้นแค่รอดชีวิต <laughs> โอเค กับด่านต่อไปครับผม ด่านที่ห้านะฮะ มา การยืนยันครั้งสุดท้ายของกองพันทหารที่สี่ ถ้ากองทัพยังต้องดิ้นรนในการควบคุมภัยคุกคามนี้แล้วเฮเลนกับแม็กกี้จะมีหวังอะไรล่ะ โหเหมือนเราสิ้นหวังมากเลยตอนนี้ อ่ะไปลุยกันต่อ นำไปเลยดุกดิก กัดคอมันเอาเรายิงก่อนโทษที <laughs> ไม่เป็นไรนะดุกดิกหาใหม่ อืมยืนกันเป็นบอยแบนด์เลยนะเออ เก็บกระสุน โอเครอบนี้ต้องตั้งสติให้ดีครับรอบเมื่อกี้พลาดไปเยอะเลย ยิง โอ้ยอยู่ตรงนั้นแม่งเป็นกองทัพ ยิงอ๋อ <laughs> ยิงไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ยิงจั่วลม เซ็งเลย เอาได้ได้ได้ อย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามา อืมเยี่ยมมากทุกดิก ช่วยเคลียร์ให้ประหยัดกระสุนไปนิด ซอมบี้พวกนี้เริ่มอึดขึ้นมานิดนึงแล้วฮะ ไอซอมบี้ตัวจ่อยอะ ยิงนัดเดียวไม่เข้านะครับบางทีต้องยิงสองนัดเฮ้ยถังระเบิดนี่ตูมตามนะครับ โอ้โหเป็นไงล่ะพวกมึง รู้เรื่อง เออ ใกล้แล้วอีกนิด โอ้อีกพันกว่าเมตรเรียกว่าใกล้แล้วเซ็งเลย เออ ถนนยังโล่งครับ ซอมบี้ยังไม่เยอะแถวนี้โอ้โห กำลังโซยโต๊ะจีเลยเออ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยโอ้โหของดีมีน้อยกาดเลยครับ เป็นไงพวกมึงตายหาตายเหวกันให้หมด เออ มา มาไหน ออกมา เอ๊ะ หมดหรือยัง เอ้ย ที่เมื่อกี้มึงไม่ลุกขึ้นมาล่ะไอ้ห่า เออ reload โอ้ยมีแค่สองนัด โอ้โห โต๊ะจีนเออเฮ้ย reload เร็ว โอ้ ยืนซื่ออะไรล่ะ เออ ข้างหน้าข้างหน้า กระสุนอยู่ข้างหน้า อืมเฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้เกือบ โหเฉียดข้างไปเลยอะ ไม่ทันได้มองโทษที หนักหน่อยนะดุกดิก พอดีบางทีก็ไม่เห็นน่ะมันหลบอยู่ตรงต้นไม้ เออยิงทะลุต้นไม้แม่ง เฮ้ยบ้านคนอยู่ข้างหน้าแล้ว อ่ะ น่าจะรอดแล้วครับ โอเค
James?
เจมส์
James, are you there?
เจมส์อยู่หรือเปล่า
They're getting through.
พวกมันกำลัง เข้ามา
I'm not sure we can hold out.
ฉันไม่มั่นใจว่าเราจะต้านมันได้ฉันหวังว่าเธอ
I hope you're all... Dad?
Helen!
พ่อคะพ่อ
Dad!
Helen!
เฮเลนเกิดอะไรขึ้นเฮเลน ได้โปรดบอกฉันทีว่าเกิดอะไรขึ้น
Tell me what's going on!
เออ บ้าเอ้ย มันต้องเกิดเรื่องแล้วแหละแบบนี้ อ่ะ เหมือนเดิมครับไม่เน้นดาว ไปกันด่านต่อไปครับผม เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ่า แล้วได้ลูกซองมาใหม่ครับ The Surgeon อ๋ออย่างเท่ อ๋อ ได้ปืนใหม่แล้วเว้ย อ่ะนี่อีกกระบอกครับผม Bandit ที เก้า ครับ โอ้โหอย่างเท่ อ่ะเรามาลุยกันต่อ กับด่านที่หก ออกจากเมือง เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ใหม่โอเคออกจากเมืองมีบางอย่างผิดปกติเฮเลนเจอปัญหาบางอย่างและต้องการความช่วยเหลือ โอเคเราต้องรีบกลับแล้ว เอา เอาเอานี่ปืนกล กับลูกสองกระบอกใหม่พร้อมเจ้าลูกดิกลุย อ๋อ สิบสองนัดมึง งานนี้มึงมันแน่ นี่ เข้ามา อย่าอย่าอย่าเราต้องเก็บกระสุนก่อนครับประหยัดไว้ อ่ะกระสุนอยู่ข้างหน้า โอเคเฮ้ยไม่ใช่กระสุน ฮ่าฮ่าเครื่องตัดหญ้า เอ้ยเย้เอ้าชิบหายกดผิดจังว่าเออเอามีดไป เฮ้ย เอาใหม่ขอแก้ตัวขอโทษนะครับ เออนี่ พวกมึงตาย เฮ้ย ใกล้หมดยัง เฮ้ย อีกหน่อยนึง เก็บกระสุน โอเคเออ เอ้ยหมดแล้ว อ่ะใช้ลูกซองไอ้อุ้ยแรง สุดยอด มาสิมาสิ อย่าเข้ามาใกล้นะ เฮ้ย เออ อย่าเข้ามาใกล้เราไม่รู้จักกัน นี่ไงซอมบี้ผีบ้า เออ นี่เอ้ยไอ้เหี้ยแม่งไม่ตาย เฮ้ย โอ้เยอะอยู่นะไอ้ เฮ้ยเอาเอาแม่งมากันเต็มเลยเออซอมบี้สารวิ่งสีไส้ เออ มาดิมาดิครับมาดิครับ นี่อ่ะลูกซองเข้าให้ ยังยังไม่สลด พวกมึงนี่ตายยาก ไอ้ เจ็ดนัดอืมเหลือหกนัดแล้ว ลูกกระสุนอยู่ข้างหน้า แต่ผมชอบลูกซองชอบเหี้ยๆเลยเออ อ่ะ โอเคได้ปืนกล reload ไว้ เออ นี่ไงร่วงไปซะ โหแม่งมากันเป็นคู่ๆเลยว่ะ สุดยอดไปเลย ฮะ ไกลแล้วอีกนิดเดียว พวกแกออกไป อย่ามาขวางทางนะเว้ย หลบไป เออ ฮะ
Helen, what's happening?
เฮเลนเกิดอะไรขึ้นได้โปรดแค่
Please, just...
I... I shot Dad.
ฉัน ฉันยิงพ่อเขาติดเชื้อ
He just changed. He went crazy.
เขาคลุ้มคลั่งเขาทำร้ายแม็ก
He attacked Maggie, and I...
กี้
I,
ฉันก็เลยฉันต้องทำฉันยิงเขา
I had to. I shot him.
โอ้พระเจ้า ฉันยิงเขา
Oh my God, I shot him.
ฉันยิง พ่อ
I shot Dad.
อ่า เรื่องเศร้ามาแล้วครับ
Helen.
เฮเลน ฉันเออ
I, uh... Jesus.
พระเจ้า โอ้โห ขบวนรถไฟเละเป็นโจ๊ก พระเจ้าช่วย กล้วยทอด โอ้ โอ้โห เนื้อเรื่องโคตร dark บอกเลย หูย อยากเล่นต่อฮะ ยังไงด่านที่หกก็จบเท่านี้ก่อนแล้วกัน โอเค สำหรับ part แรกจบไปแล้วครับลมหายใจอันว่างเปล่า ปลดล็อกบทที่สองเรียบร้อยครับผม สำหรับบทที่หนึ่งก็จบไปแล้วนะฮะกับบทที่สองครับผมลมหายใจอันว่างเปล่าสำหรับ part หน้าแล้วเจอกัน